แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 2 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 26 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ แบบฝึกหัด 8.5.2 การหาผลหารและเศษที่ตัวตั้ง 4 หลักและตัวหาร 1 หลักโดยการหารยาว ข้อ 1 หาผลหารและเศษโดยการหารยาว ข้อ 1 7,539 หาร 2 วิธีทำตัวตั้ง 7,539 ตัวหาร 2 2 คูณอะไรไม่เกิน 7 2 คูณ 1 เป็น 2 2 คูณ 2 เป็น 4 2 คูณ 3 เป็น 6 ก็จะได้ว่า 2 คูณ 3 เป็น 6 6 แล้วนับต่อไปให้ถึง 7 6 แล้ว 7 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 1 ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาวางไว้ข้างๆ ก็คือเลข 5 2 คูณอะไรไม่เกิน 15 2 คูณ 1 เป็น 2 2 คูณ 2 เป็น 4 2 คูณ 3 เป็น 6 2 คูณ 4 เป็น 8 2 คูณ 5 เป็น 10 2 คูณ 6 เป็น 12 2 คูณ 7 เป็น 14 ก็จะได้ 2 คูณ 7 เป็น 14 นับต่อไปให้ถึง 15 14 แล้ว 15 เหลือ 1 ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาวางไว้ข้างๆ ก็คือเลข 3 2 คูณอะไรไม่เกิน 13 2 คูณ 1 เป็น 2 2 คูณ 2 เป็น 4 2 คูณ 3 เป็น 6 2 คูณ 4 เป็น 8 2 คูณ 5 เป็น 10 2 คูณ 6 เป็น 12 2 คูณ 6 เป็น 12 12 แล้วนับต่อไปให้ถึง 13 ค่ะ 12 แล้ว 13 เหลือ 1 ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาวางไว้ข้างๆค่ะ ก็คือเลข 9 2 คูณอะไรไม่เกิน 19 2 คูณ 1 เป็น 2 2 คูณ 2 เป็น 4 2 คูณ 3 เป็น 6 2 คูณ 4 เป็น 8 2 คูณ 5 เป็น 10 2 คูณ 6 เป็น 12 2 คูณ 7 เป็น 14 2 คูณ 8 เป็น 16 2 คูณ 9 เป็น 18 ก็จะได้ 2 คูณ 9 เป็น 18 18 แล้วนับต่อไปให้ถึง 19 ค่ะ 18 แล้ว 19 เหลือ 1 นะคะ ไม่มีตัวตั้งไม่มีตัวยกลงมาแล้วก็จะได้ 3,769 เศษ 1 ตอบ 7,539 หาร 2 ได้ 3,769 เศษ 1 ตรวจคำตอบก็จะนำตัวหาร คูณคำตอบ บวกด้วยเศษเท่ากับตัวตั้งนะคะก็จะได้ว่าวงเล็บเปิด2คูณ 3,769 วงเล็บปิดบวก1เท่ากับ 7,539 ข้อ 2 5,599 หารด้วย 3 วิธีทำตัวตั้ง 5,599 ตัวหาร 3 3 คูณอะไรไม่เกิน 5 3 คูณ 1 เป็น 3 3 แล้วนับต่อไปให้ถึง 5 ค่ะ 3 แล้ว 4 5 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 2 ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาวางไว้ข้างๆก็คือเลข 5 3 คูณอะไรไม่เกิน 25 3คูณ1เป็น 3 3คูณ2เป็น 6 3คูณ3เป็น 9 3คูณ4เป็น 12 3คูณ5เป็น 15 3คูณ6เป็น 18 3คูณ7เป็น 21 3คูณ8เป็น 24 ก็จะได้3คูณ8เป็น 24 นับต่อไปให้ถึง 25 ค่ะ 24 แล้ว 25 เหลือ 1 ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาวางไว้ข้างๆก็คือเลข 9 3คูณอะไรไม่เกิน 19 3คูณ1เป็น 3 3คูณ2เป็น 6 3คูณ3เป็น 9 3คูณ4เป็น 12 3คูณ5เป็น 15 3คูณ6เป็น 18 3คูณ6เป็น 18 18 แล้วนับต่อไปให้ถึง 19 18 แล้ว 19 เหลือเท่าไหร่คะ 1 ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาวางไว้ข้างๆก็คือเลข 9 3คูณอะไรไม่เกิน 19 ดูจากตัวเดิมที่เราหารมาแล้วก็คือ3คูณ6เป็น 18 19ลบ18เหลือ 1 ตัวตั้งไม่มีแล้วนะคะก็จะได้ 1,866 เศษ 1 ตอบ 5,599 หาร 3 ได้ 1,866 เศษ 1 ตรวจคำตอบเราก็จะนำตัวหารคูณคำตอบบวกเศษเท่ากับตัวตั้งก็จะได้ว่า วงเล็บเปิด3คูณ 1,866 วงเล็บปิดบวก 1 เท่ากับ 5,599 ข้อ 3 6,835 หารด้วย 4 วิธีทำตัวตั้ง 6,835 ตัวหาร 4 4 คูณอะไรไม่เกิน 6 4 คูณ 1 เป็น 4 4 แล้วนับให้ถึง 6 ค่ะ 4 แล้ว 5 6 เหลือ 2 ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาวางไว้ข้างๆก็คือเลข 8 4 คูณอะไรจะได้ 28 4 คูณ 1 เป็น 4 4 คูณ 2 เป็น 8 4 คูณ 3 เป็น 12 4 คูณ 4 เป็น 16 4 คูณ 5 เป็น 20 4 คูณ 6 เป็น 24 4 คูณ 7 เป็น 28 4 คูณ 7 เป็น 28 28 ลบ 28 เหลือ 0 ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาวางไว้ข้างๆก็คือเลข 3 4 คูณอะไรไม่เกิน 3 4 คูณ 0 ได้ 0 3 ลบ 0 เหลือ 3 ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาวางไว้ข้างๆก็คือเลข 5 4 คูณอะไรไม่เกิน 35 4 คูณ 1 เป็น 4 4 คูณ 2 เป็น 8 4 คูณ 3 เป็น 12 4 คูณ 4 เป็น 16 4 คูณ 5 เป็น 20 4 คูณ 6 เป็น 24 4 คูณ 7 เป็น 28 4 คูณ 8 เป็น 32 4 คูณ 8 เป็น 32 นับให้ถึง 35 ค่ะ 32 แล้ว 33 34 35 เหลือ 3 ตัวตั้งไม่มีแล้วนะคะ ขีดเส้นใต้ 2 เส้นได้ 1,708 เศษ 3 ตอบ 6,835 หาร 4 ได้ 1,708 เศษ 3 ตรวจคำตอบนำตัวหารคูณคำตอบบวกเศษเท่ากับตัวตั้งก็จะได้ว่า วงเล็บเปิด 4 คูณ 1,708 วงเล็บปิดบวก 3 เท่ากับ 6,835 ข้อ 4 9,274 หาร 5 วิธีทำตัวตั้ง 9,274 ตัวหาร 5 5 คูณอะไรไม่เกิน 9 5 คูณ 1 เป็น 5 5 แล้วนับให้ถึง 9 ค่ะ 5 แล้ว 6 7 8 9 เหลือ 4 ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาวางไว้ข้างๆก็คือเลข2 5คูณอะไรไม่เกิน42 5คูณ1เป็น5 5คูณ2เป็น10 5คูณ3เป็น15 5คูณ4เป็น20 5คูณ5เป็น25 5คูณ6เป็น30 5คูณ7เป็น35 5คูณ8เป็น40 5คูณ8เป็น40 40แล้วนับให้ถึง42ค่ะ40แล้ว41 42เหลือ2ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาวางไว้ข้างๆก็คือเลข7 5คูณอะไรไม่เกิน27 5คูณ1เป็น5 5คูณ2เป็น10 5คูณ3เป็น15 5คูณ4เป็น20 5คูณ5เป็น25 5คูณ5เป็น25นับให้ถึง27ค่ะ25แล้ว26 27เหลือ2ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาวางไว้ข้างๆค่ะก็คือเลข4 5คูณอะไรไม่เกิน24 5คูณ1เป็น5 5คูณ2เป็น10 5คูณ3เป็น15 5คูณ4เป็น20 5คูณ4เป็น20 24ลบ20นะคะ20แล้ว21 22 23 24เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ4ไม่มีตัวตั้งไม่มีแล้วนะคะขีดเส้นใต้2เส้นได้ 1,854 เศษ4ตอบ 9,274 หาร 5 ได้ 1,854 เศษ 4 ตรวจคำตอบนำตัวหารคูณคำตอบบวกเศษเท่ากับตัวตั้ง ก็จะได้ว่าวงเล็บเปิด 5 คูณ 1,854 วงเล็บปิดบวก 4 เท่ากับ 9,274 อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง